สวัสดีจ้า สวัสดีแม่เอาบองประโอนนะจ๊ะ วันนี้ Daow-la-or ได้อะไร ตอนนี้ก็คือจะ 2 ทุ่มที่นอร์เวย์แล้วนะจ๊ะ <laughs> ดาวได้ตำซั่วจ้ะทุกคน วันนี้รู้สึกอยากกินตำซั่ว ก็คือขี้คร้านสับมะละกออะ <laughs> นี่จะได้มะเขือหน่อยไปด้วย เขาเรียกมะเขืออะไรเนาะ นี่มีเม็ดกระถินด้วย นี่จะปีกไก่ ปีกไก่มินิมอล <laughs> เล็กเหลือเกินนะ ผักก็มีกะหล่ำแล้วก็ผักบุ้งนะจ๊ะ มันมีกลิ่นตะเกียบเนาะ เส้นเล็กๆ เลย <laughs> เมมเต็มจ้ะ <laughs> ก็เลยเมื่อกี้ไปลบเนาะ ไปลบอันเก่าๆ ออก วิดีโอเก่าๆ ทันได้ลบ ยังไม่ได้เคลียร์เครื่องสักที ความจุมันน้อย ตำซั่วมันดูดน้ำปลาร้าไปหมดเหรอ <laughs> ต้นน้อยๆ น่ากิน ปีกไก่มินิมอลจริงๆ ไปเอาน้ำปลาร้าก่อน นี่ไปเอามาแล้วจ้ะ น้ำปลาร้าของจ่าวิรัต ทำไมมีสามขวด ตอนนั้นเพื่อนให้ของขวัญจ้ะ แล้วที่นี่มันจะมีสามขวด ที่นี่เพิ่งจะมาดูเนาะ ดาวกลับไทยมาแล้วเพิ่งกลับมา <laughs> หมดเดือนที่แล้วจ้า ไม่เป็นไรเนาะ กินได้เหมือนเดิม เพราะว่าอยู่เมืองนอก อากาศมันเย็นอยู่ <laughs> แม่เหรียญหมดแล้วนะ แม่เหรียญก็หมดอายุคือกัน ดาวก็เอามากินเนาะ อันนี้จ่าวิรัตจ้ะ ก็แซ่บอยู่นะทุกคน จ่าวิรัต แม่เหรียญนี่หมดอายุตั้งแต่เดือนกุมภา ดาวก็เอามากินไปสองขวด อันนี้หมดอายุเดือนที่แล้ว กินได้สามขวด เดี๋ยวคลิปจะยาว ไปกินต่อกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย